จิตวิทยาแบบใหม่ ในการที่ใครอยากให้แฟนหลงแบบโงหัวไม่ขึ้น ถ้าอยากมีเสน่ห์จงทำให้คนผูกพัน การทำให้คนผูกพันคือการกระตุ้นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่าสารออกซิโทซินครับ มีการศึกษาพบว่าในสมองมนุษย์มันมีสารตัวนี้ครับ ที่ผูกพัน เช่น เราผูกพันพ่อแม่ พ่อแม่เสียไปแล้วนะคุณปู่คุณย่าเสียไปแล้ว แต่คุณก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้ยังติดอยู่ในใจหลับ ก็ยังฝันถึงเอ้ยคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากไหนคุณยังมีความฝันครับ เพราะอะไรครับ เพราะสมองมนุษย์เนี่ยมันหลั่งสารออกซิโทซิน เชื่อมโยงไว้กับคนนี้ แล้วเราจะตัดไม่ขาด ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด พยายามลืมยังไงก็ลืมไม่ได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกระตุ้นสารสื่อประสาทตัวนี้เนี่ยในสมองของแฟนคุณยังไงมันก็ตัดคุณไม่ขาดครับ มันจะไม่กล้าบอกเลิกคุณ มันจะไม่กล้าขอหย่าคุณ มันจะไม่กล้าเงียบ มันจะไม่กล้าดองแชท มันจะไม่กล้าขออยู่คนเดียวครับ เมื่อคนผูกพันกับคุณในระดับลึก ถ้าขาดคุณไปชีวิตของเขาจะรู้สึกว่ามันเงียบ มันเหงา แล้วมันรู้สึกว่าชีวิตเคว้งคว้างครับ เช่นเขาบอกว่าอยากดูหนัง คุณก็บอกว่าเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย อยากดูเหมือนกัน สมองของอีกฝ่ายจะเชื่อมโยงคุณไว้กับความคล้ายคลึงกัน เชื่อมโยงคุณไว้กับความเป็นพวกเดียวกัน เชื่อมโยงคุณไว้กับความเป็นมิตรภาพครับ พอมันเชื่อมโยงแบบนี้เนี่ยออกซิโทซินมันจะหลั่งครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ